ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยดูแล้วคล้ายๆกับแมวทำไมไม่มีสะดืออ่ะทำไมสะดือเป็นกากบาทเนี้ยน่ะไหนดูหางสิ นี่หางนายแข็งแรงถึงขั้นแบกไม้เบสบอลได้เลยเหรอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bombergrounds นะครับเป็นเกมน่ารักน่ารักอีกเกมหนึ่งเลยนะ ทั้งน่ารักแล้วก็สนุกด้วยโปรโมทฟรีไม่มีสปอนเซอร์สักบาท ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยน่ารักน่ารักแต่ดูจากวัตถุที่อยู่ตรงหน้าแล้วดูแล้วจะไม่น่ารักเท่าไหร่ นี่ก็คือตัวละครเริ่มต้นของเราก็คือเป็นตัวมันจะเป็นแมวนะ น่ารักแบบน่ารักผมก็เพิ่งเล่นได้ประมาณ 3-4 เกมเองนะสำหรับเกมนี้เนี่ยตอนนี้ผมก็เพิ่งแรง7เนื่องจากว่าเล่นได้ไม่กี่ตาแพ้บ้างชนะบ้างก็เพิ่งแรงเท่านี้แต้มก็มี 81 เลเวลก็เพิ่งเลเวล2เราก็ต้องหาเงินหาตังเพื่อมาอัพเวลโดยการกดสตาร์ท เข้ามาหน้านี้จะเป็นการเข้ามารอที่ล็อบบี้หนึ่งล็อบบี้จะมีอยู่10คนนะในหนึ่ง map จะมี10คนเราก็ต้องอยู่ให้รอดจนถึงคนสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นแชมป์แล้วก็ได้รางวัลเยอะนั่นเองจะรอดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกันเล่นเกม PUBG เลยนะ โอ้ตัวนี้มีของ เกมนี้เราต้องฟาร์มของนะเกมนี้นะเราต้องฟาร์มของเดี๋ยว เก็บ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  โอ้ มาใครมาใกล้มาใกล้เหรอ อย่า หลบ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  เดี๋ยวฟาร์มของ วาง มา ตกไปตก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  เฮ้ยเฮ้ย อย่า ตายตายไม่ตายวะ ไม่ตายวะ ตายสักที ดูมันมึนนั่นเองเนี่ย วงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้ว แตกแตก ฟาร์มของ ไม่มีกล่องฮิวให้เราเว้ย อยู่ไหนหมดแล้ววะอยู่3คน3คนเอง มาเจอกันแล้ว เอาตายซะแล้ว มา เอ้ย โอ้โดนตัวเอง ขึ้นรถจะหมดแล้วว่ะ อย่า อย่าตามมานะ อ้าว อ้าวเฮ้ยเกือบตาย มานี่ เฮ้ย มาอ้าวอ้าวเอ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่า เออ เอ้ย ฮะใครฆ่าใคร ใครชนะวะผมอ่ะใช่ปะเนี่ย <laughs> อีเมลชนะ คนอะไรชื่ออีเมล MVP ด้วยเนี่ยฆ่าได้กี่ตัววะเมื่อกี้2มั้งน่าจะ2 2ตัวเล่นยากชิบหายเอาละตอนนี้เราก็ปลดล็อกตัวละครอีกตัวหนึ่งมาแล้วเนี่ยคือตัวนี้ มันมีชื่อว่า อ่านว่าอะไรวะสามารถอัปเกรดได้แล้ว อัพเลย อัพอีก สวยเอาตัวนี้แหละไปเล่น มาต่อในเกมที่2เฮ้ยนี่ไงของเยอะของเยอะของเยอะ ตัวนี้ของเยอะอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งนะเว้ย นี่แหละของเยอะแน่ โอ้ย โอ้ไปละ เฮ้ย เอาใครตายวะ โอ้ โอ้ อย่ามันมาใกล้ผม อย่ามันมาใกล้ผมอย่ามันมาใกล้ผม วางระเบิดไว้เก็บของเยอะๆบึ้ม เอาไม่แตกเว้ย เอาวางใหม่สิ โอเค ฟาร์มของฟาร์มของ อย่าเข้ามาอย่าตีกันไปก่อนเลยตีกันไปก่อนเลย โอ้มาแล้วเฮ้ย อุ้ยอันนี้ skill คือโล่เหรอไม่มีโล่เว้ยแต่ว่า cooldown นานนะ วางระเบิดแป๊บ อย่า เข้ามาใกล้ เก็บ ใครตายอ่ะ อือ อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยระเบิดอย่านะเว้ย เฮ้ยระเบิดอย่า สองตัวมึงกับกูตอนเนี้ย โอ้ โลโลโล เอ้ย เอ้ย เอ้ยพี่โดน เอ้ย ฮ่าฮ่า เจอแม่เลียวพ่อเป็นไงลูก แหมสุดยอดจริงๆเฮ้ยมันโกงอยู่เนี่ยโล่มันเด้งขึ้นมาเยอะมากเลยอะโล่มันอะแต่ cooldown นานนะ ผมว่าไอตัวเริ่มต้นน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ยไหนลองใหม่สิไหนลองตัวนี้ใหม่อัปเกรดแป๊บ โอเคจะอยากรู้ว่าตัวไหนมันโกงกว่ากัน มาต่อกันในเกมที่3ดูซิว่าเราจะได้แชมป์อีกหรือไม่ ของเยอะมากตัวเนี้ย ของเยอะของเยอะของเยอะ สวย อย่ามาแย่งนะเว้ยอย่ามาแย่ง ฟาร์มของฟาร์มของ วางของวางของวางของดีไว้ บุ้มเก็บของไปด้วย เฮ้ยดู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  ใครตายแกวะน่ะ เฮ้ยทำอะไรผมเมื่อกี้ ทำอะไร ทำอะไร ผมเลยทำอะไร เฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าตามมาแตก มาเลยครับ ไม่โดนมันลอยอยู่ <laughs> โดนกูคนเดียวเลยเนี่ย แป๊บนึงนะฟาร์มของแป๊บนึง โอ้โดนกู เลือดกูอยู่แค่เนี้ย อย่านะเว้ยอย่าลอยมามั่วซั่ว อ้าว กูยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มึงจะกลับระเบิดตัวเองตายทำไมเนี่ยที่มา กูยังไม่ทำอะไรเลยเกมนี้เนี่ย กว่าจะแพ้เลยซ้ำเมื่อกี้ ตกมาโดนระเบิดตัวเองตายสุดยอดจริงเลยนะนายนะ มาต่อกันในเกมสุดท้ายเนื่องจากว่าเราเมื่อกี้ ยังไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรทั้งสิ้น อยู่ดีก็ชนะแบบงงตรงนี้มีของเว้ย อย่ามาใกล้นะ โอ้ยใครมีปืนวะใครใช้ปืนอะอย่าโกงอย่าโกง อย่าโกง อย่าโกงอย่าโกงกันนะเว้ย ใครแย่งกูฟาร์มลองไว้ อย่าแย่งฟาร์มนะเว้ย ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปก่อน ตายนะ ตายตายตายไอ้ตายดิวะ โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ ไปไหนหนีไปไหนมานี่ ตุ้ม มานี่ ฟาร์มก่อนได้เปรียบไอ้น้อง แม่ชนะแบบงงๆอีกแล้วแต่ถ้าเล่นไปนานๆนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆรับรองเลยว่าเจอคนตึงๆแน่นอนช่วงแรกก็อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เพราะว่าแรงยังต่ำอยู่ถ้าขึ้นแรงสูงๆไปนะจะเจอคนเก่งๆแบบเพียบเลยแหละเล่นยากกว่านี้เยอะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเกม Bombergrounds นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบสนุกๆแล้วก็น่ารักน่ารักด้วยสำหรับเกมนี้เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝนตกก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ